สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้อยู่ช่องดั้ม ด่วน ซิ่งครับ วันนี้มาดูข้าวครับ พอจะได้เกี่ยวหรือยังครับ นี่ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้เหลืองแล้วครับ หางเหลืองครับ เหลืองแล้วครับ เหลืองแล้ว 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 โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก มาก สวยงามมาก มาก สวยงามครับผม แล้วพยายามปลารอบด้วยครับ ไปลักลอบ ลักลอบ พยายามปลารอบด้วยครับเด้อ <coughs> ปลารอบใส่แบบมันพู ข้าวครับ ข้าว สวยงามมาก สวยงามมาก อย่ามายามปลารอบกันครับ อีกประมาณ 5-6 วันก็ได้เกี่ยวแล้วครับนี่ เหลืองแล้ว 5-6 วันก็ได้เกี่ยวแล้วครับ เหลืองแล้ว มาดู นี่ก็ไม่นานครับ กี่วันเอง สวยครับ สวย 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 สวยงาม สวยงาม โอ้โห ข้าวสวยงามมาก สวยงามมากครับ สวยงามมาก ดู ยามปลารอบ ถูกไหม ดูสิ ดูสิ อ้าว ไม่มีจักตัว ปลาจะขึ้นมาไหมกลางเว็นเนาะ ปลาไปเลย นะครับ ข้าวสวยงามครับ สวยงาม นี่ อ่ะ ไม่มี ครับ ไม่มี อะไรเนี่ย ไม่มีจักตัว ไม่มีจักตัว ไม่มีลมปลาไม่ขึ้นหรอก บ่มีลมปลาบ่ขึ้นดอกนี่ เออ ไปรอครับ ลักยามรอบ โอ้ ขี้ตม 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 นี่ครับ ข้าวสวยงามครับ โอ้โห ดูทางดูทาง โอ้ มีไหม โอ้มีปลาเข็ง 3-4 ตัว ปลาหมอครับปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอปลาหมอ เอาไว้ก่อนให้เพื่อนเยอะๆก่อน ไม่เยอะครับ 4-5 ตัว โอ้ข้าวนี้ โอ้โหรวงใหญ่มากครับ รวงใหญ่มากครับข้าวรวงใหญ่มาก เลยครับช่วย อ้าวตัวนี้ไม่ค่อยช่วย ข้าว นี่ครับเป็นไงครับ สวยงามครับสวยงามสวยงาม ครับข้าวเยอะแยะเลย โอ้โทรศัพท์ตากแดดร้อนละ อ๋อ โอ้ดิ้นกันแนวกันแนวเลย ใกล้จะตายแล้ว ตัวครับ ล้างก่อน ปักมือ นี่ครับจะรอดไหม จะรอดไหมจะรอดไหม ตายแล้ว ได้สองตัวแน่นอน ก็จะขึ้นแล้วก็จะขึ้นแล้วนี่รอบตัวนึง มันถูกไหม ไม่มี มาอยู่มายามรอบครับ ได้สองตัวน้อยๆ ได้สองตัวน้อยๆครับผม นี่ครับสองตัวปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับปลาเข็ง ภาษาไทยเรียกปลาหมอครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาหมอครับตัวเล็กเรียกปลาพยาบาล นี่ โอ้มีปลาขอครับปลาขอ ปลาขอหนึ่งตัว ค่อยเอา <coughs> ข้าวครับ ข้าว นี่ข้าวตาเดือนครับ ตาเดือน นี่ข้าวตาเดือนครับ ข้าวสวยงามครับ สวยงาม สระน้ำนะครับผม หัวลม หัวลม ร้อน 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 มีสระด้วยครับ สระ ปล่อยลงน้ำบ่ ตัวน้อยโพด ปล่อยลงน้ำคืน ตุ้ม ไปแล้ว ตัวนี้ถ้าจะไม่รอด ต้องปล่อย รอดไหม รอดไหม ปล่อยไป ไปแล้วครับ สองตัว น้อยๆ โพด ปล่อยลงคืน ปล่อยลงน้ำคืนครับผม โอเค ปลาครับ เอาไว้สูบสระในหน้าแล้งครับ สูบปลาหน้าแล้งครับ หลังปีใหม่ ช่วงปีใหม่ สงกรานต์ ควรติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม จะได้มีแฮงทำคลิปต่อๆ ไปครับผม จวดๆ เรียบร้อยครับ ภารกิจยามปลาลอบ ไม่ได้เลยครับ ได้สองตัวปล่อยแล้วครับ ขอบคุณติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวประมาณ 5-6 วันครับ เส้นทางสายป่าแดง ยาวไปถึงแล้วครับผม กดไลค์กดติดตามเลยนะครับผม ครับ จวดๆ